แน่ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณเสียงปรบมือและก็รอยยิ้มอันสดใสน้ำใจไมตรีดีงามของพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุก
โอกาสกับแอนได้มามอบความสนุกสนานบนเวทีหมอลำใจเกินร้อย ปกติแล้วกลับมาเวทีใหญ่แน่เวทีน้อยแน่ค่ะ เมื่อคืนนี้ก็อยู่ทั้งอุทุมพรพิสัยนะคะพี่น้องโคกจาน
ครับ
แมนมอแตไปมาเมื่อคืนนี้
โคกจานอุทุมพรพิสัยเป็นคอนเสิร์ตแอนอรดีแบบเต็มวง
จ้า เป็นคอนเสิร์ตแมนค่ะ
นะครับ แล้วก็แล่นไปขึ้นวงใหญ่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีแต่ว่ามื้อนี้มาพร้อมกัน ตั้งแต่หัวค่ำได้รับโอกาสจากคณะกรรมการผู้จัดงานขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมื้อนี้ในการต้อนรับอย่างอบอุ่นตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาถึงพี่น้องปรบมือสวดๆให้กับคณะกรรมการผู้จัดงานแน่
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ช่วงนี้อาสิพอกันดูแน่ได้อพี่น้องบ่ให้เบื่อกันเด้จ้า ช่วงวันที่ 28 29 ก็ยังอยู่แถวศรีสะเกษอยู่กับหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็แอนอรดีนำ
ครับ แมนครับโรงเรียนวรคุณอุปถัมภ์อำเภอเมืองจันทร์ของเฮาเพิ่นมีงานการกุศลเพื่อการศึกษาครับพี่น้องอย่าลืมไปสนับสนุนเด้อนะฮะมาโรงเรียนวรคุณกสิปรับตลกเรื่องใหม่คอนเสิร์ตกสิเฮ็ดโชว์ใหม่มาฝากพี่ฝากน้อง
จ้า ค่ะ สคริปต์บ่คือกัน
แม่นพี่น้องหลายคนว่าห้วยมาล่ำไก่กันปานนี่สิไปเบิ่งบ่น้อนะฮะพี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อเพราะว่าใจเกินร้อยมาแต่ละเทื่อก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดง
จ้า บ่เป็นหยังดอกปรับลำเลืองให้ข่อยลำเป็นกุมารก็ได้
เอา ล่ำเป็นกุมารคันเจ้าเป็นกุม
ลำคู่พระเอกหน่อยเด้น้องกาฟิวเด้สมกันอยู่เด้
ล่ำเป็นแม่พญาคู่ข่อยละถือต้องแล้ว
อย่าว่าเถาะ
ขอเสียงแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยดังๆในจ้า แฟนคลับแอนอรดียกมือสูงๆแน่ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆมาย่ำใดพี่น้องก็ให้ความอบอุ่นอยู่เสมอนะฮะโดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษของเฮาแจ้งเกิดเองกับหมอลำใจเกินร้อยตั้งแต่ปี
จ้า
2559 ที่ตั้งวงตั้งคณะนะครับมาเอาโอเคพี่น้องครับช่วงนี้นะครับบ่มีหยังตอบแทนพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษนอกจากเสียงเพลงเสียงลำขอเสียงคนมักมวลดังๆในจ้า
เพลงจะมาจับซิปเขาทำไม แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบก็หูดมาโชคคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอโอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ไซโดอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ไซโดอายรุ่ ใส่แบบสไตล์เราเปิดหน้าต่างมาพอคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอโอ้พอคนรูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ละนา เราออกกำลังกายด้วย โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้ โอ้ละนาลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 หู แต่งตัวมาดแมนหุ่นปาดาราโคแต่งตัวมาดแมนหุ่นปาดาราโคสิบมาหูดมาชอบคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสไตล์เราเปิดหน้าต่างมาพอคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พอคนรูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ละนา คือหาเอาเทมือนี่ ฮะ ไปเฮ็ดอีหยังมาเนี่ย มา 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 โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้ โอ้ละนาลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 โอ้
ปรบมือ
เมื่อยบ่จ้า บ่ข่อยถามเจ้าดิแม่ เมื่อยบ่ไอ้
มันเศร้าหัก
ไม่เหนื่อยเลยเวลาอยู่กับเธอ
บ้าน
เศร้าหาบหาบอยู่บ่เมื่อยให้มันลูกไปละไป